ไลฟ์สดบน TikTok ยังไง ไลฟ์แบบเห็นหน้าเราด้วยมือถือ รับชมคลิปนี้ค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาฝึกไลฟ์สดกันบน TikTok กันนะคะ อันดับแรกถ้าหากเราพร้อมแล้ว ให้ทุกท่านกดเข้าไปที่แอป TikTok จากนั้นนะคะทุกคนให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกค่ะเครื่องหมายบวกที่อยู่ตรงกลาง กดไป พอเรากดเข้ามานะคะ กล้องก็จะเปิดขึ้น ตอนนี้สังเกตได้ว่าเราอยู่ในหัวข้อของคำว่ากล้อง ให้ทุกคนเลื่อนจากหัวข้อจากหัวข้อของคำว่ากล้องมาเป็นไลท์นะคะ ซึ่งตัวนี้นะ ปัดไปซ้ายมือของเรา ให้มาอยู่ที่ไลท์ โอเค พอเราได้หน้าแบบนี้เหมือนกันกับของน้ำแล้ว น้ำจะขอให้ท่านผู้ชม สังเกตไปที่มุมบนก่อนนะคะ ที่มีตัวดินสอให้เราเขียนเนี่ย อันนี้ให้ทุกคนกดแตะไปที่ดินสอค่ะ ของเพื่อนๆจะยังไม่มีข้อความเหมือนของน้ำนะ ใครที่ไลฟ์ครั้งแรกจะไม่ขึ้นข้อความแบบน้ำ ทีนี้ ทุกคนคะมันจะว่างใช่ไหม ให้เราเนี่ยพิมพ์หัวข้อไลฟ์สดของเราใส่เข้าไปค่ะ ในส่วนนี้ให้ทุกคนพิมพ์หัวข้อไลฟ์สดของเราใส่เข้าไป อย่างเช่น มาคุยกัน มาคุยกันจ้า แบบนี้นะคะ จากนั้น ให้ทุกคนมาดูที่คำว่าเพิ่มหัวข้อ เพิ่มหัวข้อ ในส่วนนี้ก็คือ แฮชแท็ก เอาง่ายๆก็คือไลฟ์ของเราเนี่ยเกี่ยวกับอะไรล่ะในนี้ แล้วก็เลือกหัวข้อเข้าไปนะคะ มาคุยกันก็อาจจะเป็นแชทและสัมภาษณ์ หรือถ้าใครไลฟ์สดออกกำลังกายก็เลือกเป็นฟิตเนสและกีฬานะ แต่ในส่วนนี้เราไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้ โอเค ส่วนต่อมาค่ะ เพิ่มเป้าหมายไลฟ์ เพิ่มเป้าหมายไลฟ์ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมให้ทุกคนแตะเข้าไป ไปดูซิ เพิ่มเป้าหมายไลฟ์คืออะไร เพิ่มเป้าหมายไลค์นะคะ สังเกตนะคะว่าเวลาที่เราไปรับชมไลฟ์สดของเพื่อนๆ หรือว่าคนอื่นๆเนี่ย เขาจะมีแบบ ส่งกุหลาบ กุหลาบสิบ อย่างนี้ อันนี้คือเป้าหมายไลค์นะคะ ว่าไลฟ์เนี้ยเนี่ย เขาต้องการดอกกุหลาบสิบดอกประมาณนี้ ซึ่งของน้ำก็เหมือนกัน น้ำก็จัดการเป้าหมาย น้ำใส่เป็นดอกกุหลาบนะคะ ตัวนี้นะ ของเพื่อนๆ ให้เรามาตั้งค่าตัวนี้ก่อน ตัวหัวข้อคำว่าอธิบายเป้าหมายไลฟ์ของคุณ ตัวนี้ให้ทุกคนแตะเข้าไปค่ะ อย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะบอกว่าส่งดอกกุหลาบเท่ากับส่งจุ๊บอะไรประมาณนี้อ่ะ หรือบางคนอาจจะเป็น ฝากกดติดตามกดหัวใจให้หน่อยนะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ โอเค ต่อมาพอเราอธิบายเกี่ยวกับเป้าหมายของไลฟ์เราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ให้ท่านผู้ชมมาที่จัดการเป้าหมายของคุณ จัดการเป้าหมายของคุณ ตัวนี้ใครที่ไม่ต้องการดอกเป็นดอกกุหลาบก็ให้เปลี่ยนได้ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนก็แค่กดไปที่ดินสอตัวนี้ค่ะ และก็เลื่อนหาของขวัญที่เราต้องการให้ผู้รับชมของเราส่งให้นะคะ ก็อาจจะเป็นดอกลีลาวดี อันนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นจีจี อ่ะเปลี่ยนเป็นดอกลีลาวดีสิ ถ้าเราเลือกดอกลีลาวดีก็กดแตะไปที่ดอกลีลาวดี จากนั้นก็กำหนด ว่าต้องการจำนวนดอกลีดอกลีลาวดีกี่จำนวน กี่ชิ้น ต้องการสิบก็ไม่ต้องเปลี่ยน แต่ว่าต้องการมากกว่าสิบ อันนี้ก็ต้องกดเปลี่ยนนะคะ ซึ่งวิธีการกดเปลี่ยนก็ให้ทุกคนกดไปที่กำหนดเอง และก็พิมพ์คำว่าเราต้องการดอกลีลาวดีกี่ดอก สมมุติ ยี่สิบ ดอก อ่ะ ยี่สิบ แล้วก็กดยืนยัน จากนั้นก็กดยืนยันอีกที และกด เปิดตรงนี้นะคะ ตัวเพิ่มเป้าหมายไลฟ์โดยอัตโนมัติกดเปิดนะ และยืนยัน ต่อมาให้เรามาที่บริเวณนี้นะคะ นี่บริเวณนี้ บริเวณนี้จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ตัวเลือกให้เรา ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูของคำว่าพลิกก่อน พลิก พลิกคืออะไร พลิกคือ พลิกกล้องค่ะทุกคน ด้านหน้าด้านหลังนะคะ แบบนี้ ส่วนแต่งสวย ก็คือแต่งหน้าของเรานี่แหละค่ะ ต้องการผิวเนียนไหม ต้องการรูปร่างแบบไหน ต้องการตาแบบไหน จมูกโด่งๆหรือเปล่า อันนี้ก็ประมาณนี้ ต่อมาตัว เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์นี้ก็พูดง่ายๆเป็นฟิลเตอร์ หรือเป็นเอฟเฟกต์หน้าตาของเรานะคะ เวลาเราไลฟ์สด อันนี้ก็เลือกได้ตามความชอบของเรา การตั้งค่าอ่ะ เรามากดแตะไปดูซิการตั้งค่ามีอะไรให้เราตั้งค่า การตั้งค่านะคะ ก็มีหลายหัวข้อให้เราตั้งค่า ซึ่งส่วนนี้เนี่ยน้ำคิดว่าท่านผู้ชมไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะคะ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรทั้งนั้นนะ โอเค ต่อมาตัวแชร์ กดแชร์ แชร์นี้หมายถึงแชร์ไปให้เพื่อนๆรู้ว่าตอนนี้เรากำลังจะไลฟ์สดอยู่ ต่อมาศูนย์รวมไลฟ์ ตัวนี้กดแตะเข้าไปดูค่ะ ศูนย์รวมไลฟ์ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะคะ กดกากบาทได้เลย ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะ สินค้าตัวนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการไลฟ์สดขายสินค้านะคะ ซึ่งตัวนี้จะทำให้เราสามารถเพิ่มตะกร้าสินค้าลงมาได้ ต่อมาตัวที่แปดก็คือโปรโมท โปรโมท โปรโมทเนี่ยคือการโปรโมทให้คนเข้ามาดูไลฟ์สดของเราเยอะๆ ตัวนี้แล้วแต่เรานะคะว่าต้องการโปรโมทไหม แต่ตัวนี้น้ำไม่โปรโมทนะคะ เราไม่ต้องโปรโมทหรอก ต่อมา โพ โพ โพน หรือโพ อ่ะ ตัวนี้น้ำอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะคะท่านผู้ชม กดแตะเข้าไป ตัวนี้เป็นการตั้งคำถาม เป็นการตั้งคำถามแล้วก็เพิ่มช้อยให้ท่านผู้ชมของเราเลือกในระหว่างไลฟ์สดนะคะ ตัวนี้ไม่มีใครใส่ แล้วก็ส่วนใหญ่คงไม่ไม่ใช้กันในหัวข้อนี้ โอเค จากนั้นค่ะ พอเราตั้งค่าอื่นๆเรียบร้อยแล้วให้เรากดเริ่มไลฟ์เขาจะนับเวลานะคะทุกคน นี่พอเราเริ่มไลฟ์เราก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ให้ทุกคนมาดูด้านล่างกันก่อนดีกว่า มาดูด้านล่างกันก่อนนะคะ ด้านล่างจะมีผู้จัดแขกรับเชิญร้านค้าโต้ตอบแชร์ปรับปรุงเพิ่มเติม อันดับแรกให้เรามาดูที่ผู้จัดก่อน ผู้จัดกดแตะเข้าไปหนึ่งที ตัวนี้สามารถเชิญคนอื่นให้มาเป็นผู้จัดการไลฟ์สดให้เราได้ ถ้าเราไม่ได้แบบอะไรใหญ่โตนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้นะ ตัวผู้จัด ส่วนแขกรับเชิญเป็นการเชิญเพื่อนเข้ามาไลฟ์สดกับเรา ร่วมไลฟ์สดกับเรานะคะ ต่อมาร้านค้าตัวนี้ก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นเป็นเกี่ยวกับขายสินค้า โต้ตอบเหมือนกันค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้ที่น้ำบอกไปนะคะ เป็นการตั้งคำถามให้เพื่อนที่เข้าชมไลฟ์สดของเราดู ต่อมา แชร์ ตัวนี้ก็เป็นอย่างที่กล่าวไปข้างต้นเลยเป็นการแชร์ส่งให้เพื่อนๆของเราทราบว่าตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่ ทีนี้ปรับปรุงเป็นการแต่งหน้าแต่งตาของเราใส่เอฟเฟกต์สติกเกอร์ดนตรีเอฟเฟกต์เสียงเปลี่ยนเสียงของเรานะคะ เป็นการแต่งตัวนี้ก็ไม่ต้องแต่งอะไรนะคะ ต่อมานะคะให้เรามาดูที่ หัวข้อคำว่าเพิ่มเติมด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนอยู่ขวามือสุดเลย เป็นคำว่าเพิ่มเติมนะ กดแตะเข้าไปหนึ่งที ทีนี้ค่ะ ในส่วนของหัวข้อเพิ่มเติมนี้ก็จะมีตัวเลือกเครื่องมือให้เราเยอะแยะเลย มีหลายเครื่องมือเลยนะคะ เครื่องมือแรกเป็นของแสดงความคิดเห็น แสดงความคิดเห็นคืออะไร เดี๋ยวเรากดแตะเข้าไปดู แสดงความคิดเห็นหมายถึงว่าเป็นการที่เราเนี่ยพิมพ์แสดงความคิดเห็นกับแฟนๆ กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมไลฟ์สดของเรา อย่างเช่น สวัสดีค่ะ ฝาก เคาะใจให้หน่อยนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็กดส่งบริเวณนี้ กดส่งเข้าไป จากนั้นคอมเมนต์ของเราก็จะโชว์ขึ้นตรงนี้ค่ะ ก็จะเลื่อนเลื่อนขึ้น ผู้ชมที่เข้ามารับชมไลฟ์สดของเราเขาก็จะเห็นนะคะ ต่อมากดเพิ่มเติมไปอีก เขามีเครื่องมือให้เราเยอะแยะเลย สลับกล้องตัวนี้อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เป็นการสลับกล้องหน้าสลับกล้องหลัง ส่วนข้อที่สาม สะท้อนวิดีโอ เป็นการสะท้อนใบหน้าของเรานะคะ เนี่ย สังเกตว่าตอนนี้มือของน้ำอยู่ด้านซ้ายอยู่นะ ด้านซ้ายของโทรศัพท์ สักพักไปอยู่ด้านขวา โอเค ตัวนี้แนะนำกดปิดนะคะ ของขวัญให้เรากดแตะเข้าไปดูในส่วนของของขวัญนะคะ ตัวนี้ก็คล้ายๆกับที่เราไปรับชมไลฟ์สดเพื่อนๆ แล้วทีนี้เราต้องการส่งของขวัญให้เพื่อนๆ ก็สามารถเข้ามาส่งในส่วนของเพิ่มเติมนี้ได้ โอเคเนาะ ทีนี้มาดูที่กล่องสมบัติกดแตะเข้าไปหนึ่งทีเหมือนเดิมค่ะ กล่องสมบัติ นี่เหมือนกับเป็นการส่งเหรียญให้กับเพื่อนๆที่ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดของเราได้เก็บกันนะคะ ซึ่งการส่งกล่องสมบัตินี้จะมีอายุเพียง ห้า นาทีเท่านั้น ตัวนี้ย้อนออกได้เลย มาดูส่วนข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเป็นการหยุดไลฟ์ชั่วคราว เดี๋ยวเราลองกดแตะหยุดไลฟ์ชั่วคราวนะคะ ทีนี้พอเรากดแตะหยุดไลฟ์ชั่วคราวเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเขาจะนับถอยหลัง ห้า นาทีในการหยุดไลฟ์ชั่วคราว เห็นไหมทุกคน แต่ถ้าต้องการ เริ่มไลฟ์ต่ออันนี้เราก็สามารถกดดำเนินการต่อได้ นี่ ปิดเสียงไมโครโฟน ข้อที่หก ปิดเสียงไมโครโฟน เป็นการปิดเปิดไมค์ขณะเราไลฟ์สดอยู่นะคะ ปิดเปิดแบบนี้ ต่อมาการตั้งค่า ตัวนี้ไม่ต้องเช็คอะไรมากมายนะคะ ทุกคนในส่วนของการตั้งค่าเกี่ยวกับชั้น เราลองเข้าไปดูซิเขาจะนำเราออกมาสู่หน้าต่างการไลฟ์สด ซึ่งก็จะให้เราเห็น ว่าตอนนี้มีคนกดถูกใจเท่าไหร่ มีคนรับชมเท่าไหร่ ส่วนข้อนี้ฟังเสียงของคุณ ตัวนี้เป็นการใส่หูฟังแล้วก็พูดไปด้วย เราจะได้ยินเสียงของเราเองขณะที่เราพูดไลฟ์สดค่ะ ส่วนนี้ไม่ต้องเปิดนะคะ การเผยแพร่เนื้อหา เนื้อหาไม่ต้องเกิดเปิด โอเคค่ะ หลังจากที่เราทราบแล้วว่าด้านล่างเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูมุมบนกันก่อน มุมบนนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวน้ำให้ทุกคนดูด้านนี้นะ โอ้ย อ่ะ สะท้อนวิดีโอก่อน ด้านนี้นะคะ นี่เลย ตัวถูกใจตัวนี้จะบอกได้ว่าตอนนี้ผู้ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดของเราเขาถูกใจให้กับไลฟ์ของเรากี่ครั้ง ซึ่งการกดถูกใจไลฟ์สดเนี่ยมีส่วนทำให้ผู้ชมไลฟ์สดของเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เคาะใจไปรัวๆ ต่อมาค่ะ มุมนี้ มุมนี้จะแสดงว่าตอนนี้มีใครบ้างที่รับชมไลฟ์สดของเราและมีกี่คนที่เข้ามารับชมไลฟ์สดของเรา จากนั้นมาดูที่ดอกลีลาวดีนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือก่อนหน้านี้ที่น้ำได้ตั้งค่าของขวัญให้ผู้ชมของเรากดส่งของขวัญให้นะคะ ตัวนี้ ตอนนี้มีคนกดอยู่ทั้งหมดศูนย์คนนะคะ ในการส่งของขวัญให้กับเรา ส่วนวิธีการจบไลฟ์สดค่ะทุกคนให้เรามาที่ตัวนี้ มุมบนขวามือ กดแตะเข้าไปหนึ่งทีค่ะ เขาก็จะถามเรานะคะว่าเราต้องการจบไลฟ์หรือไม่ ให้เรากดจบตอนนี้ จบตอนนี้ นี่ ทีนี้เขาก็จะขึ้นหน้าสรุปไลฟ์ให้กับเรานะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดว่าตอนนี้เรา stream ไปแล้ว สิบเอ็ด นาที มีผู้เข้ามารับชมทั้งหมด สามร้อยยี่สิบหก คน มีการกดถูกใจ เก้าสิบเก้า คน มีผู้ชมที่แสดงความคิดเห็นอยู่ หนึ่ง คอมเมนต์ และก็จะมีรายละเอียดที่เกี่ยวกับผู้ชมที่ติดอันดับนะคะ นี่เลยผู้ชมที่ติดอันดับ การดึงดูด ส่วนใครนะคะที่ต้องการตัดคลิปที่เราไลฟ์สดเมื่อสักครู่เราก็สามารถกดไปที่กรรไกรตัดคลิปได้นะคะ เลือกคลิปที่เราต้องการจะบันทึก หรือว่าเลือกช่วงเวลาที่เราต้องการจะบันทึกขณะที่เราไลฟ์สดเสร็จ นี่ เราก็กดบันทึกได้นะคะ โอเค ทีนี้กดออก จากนั้นกดกากบาทได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถไลฟ์สดบน TikTok ได้ง่ายๆ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะคะ หากข้อมูลตรงไหนอธิบายไม่เข้าใจหรือว่าข้อมูลส่วนไหนผิดพลาด ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ